สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สี่นาฬิกาสิบสองนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับก็ดูดูเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานนะครับคำถาม ของคุณไอเดียนะครับอาจารย์ buy หรือ sell นะ XAU ก็ เอาตอนที่เขาย่อมาเนี่ยนะครับ buy ใกล้ๆ สองพันยี่สิบสอง นะครับ stop loss ต่ำกว่า สองพันสิบห้า ที พี นะ สองพันสี่สิบห้า สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้เรา อัปเดตไปเมื่อคืนตอน สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ สำหรับ คู่ที่ขึ้นแรงๆนะครับ Ethereum นะ Ethereum ขึ้นต่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับก่อนหน้านี้เราให้ buy กันมานะให้ buy มานะครับอันนี้อัปเดตไว้ตอนเย็นๆ นะครับ Ethereum คือถ้าดูตาม pattern มันเนี่ยนะ นะครับเขามีการยก high ยก low อยู่ นะครับทีนี้มันอาจจะมีย่อบ้างก็จริงแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปโซนพวกนี้นะ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันหกร้อย นะ อันนี้อัปเดตไปตอนเมื่อคืนนะครับตอน เกือบทุ่มนะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมให้ดู ตัวคริปโตนิดนึงนะเพราะว่าโมเมนตัมมันมาอยู่นะครับ สำหรับคน ที่ติดสถานะนะครับก็พิมพ์ไว้หน่อยละกันนะครับวันนี้วันนี้เราดูอีเวนต์นิดนึงนะ นะครับเนื่องจากว่าเราเทรดมาแบบว่า ไม่มีอีเวนต์มาแล้ว สองสาม วันนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะนะครับตั้งแต่วันวันจันทร์มา จนถึงวันพุธเนี่ยนะครับมันไม่มีตัวเลขสำคัญนะแต่วันนี้วันนี้ต่างไปนะ วันพฤหัสนะครับ กับวันศุกร์ มีเลขสำคัญนะ นะครับวันพฤหัสวันนี้แหละ ผมคิดว่าตลาดมันจะกระชากแรงๆนะ ฉะนั้นนะครับระหว่างวันเนี่ย ระหว่างกลางวันเนี่ยพยายาม ปรับพอร์ตก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยหา เข้าตำแหน่งใหม่ที่ pattern ชัดๆนะครับเพราะว่า ถ้าดู Impact ของคืนนี้ สองทุ่มสามสิบ Impact ที่เกี่ยวกับ Currency USD โดยตรงนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขสำคัญด้วย CPI รายเดือนนะครับ CPI รายปีแล้วก็การเคลมการว่างงานนะครับ สำหรับสองค่านี้นะสอง สองประเภทของค่าที่ออกนี่นะครับมันดู Impact แล้วมันรุนแรงสูง นะครับในกรณีที่ตัวเลขมันเป็น อ่าเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราพิจารณาเราพิจารณาของ USD เป็นเกณฑ์นะ นะครับสำหรับค่า ค่าที่เกี่ยวกับ CPI เนี่ยนะครับ กลุ่ม CPI เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น Core เป็น CPI รายเดือนรายรายปีเนี่ยนะครับตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์ มันจะดีกับ currency นะเป็นบวก นะครับ ต่างออกไปคือถ้ามันต่ำกว่าคาด นะครับตัวเลขจริง actual เนี่ยนะครับ ต่ำกว่าคาดการณ์เนี่ยก็จะมองเป็นลบ นะครับในขณะที่ค่าล่างเนี่ยนะครับ Unemployed claim unemployment claim นะครับ เป็นการเคลมการว่างงาน การว่างงานเนี่ยจะมองต่างไปนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าว่างงานน้อย นะครับ ตัวเลขที่ออกตอน สองทุ่มสามสิบ ถ้าตัวเลขว่างงานน้อยกว่า สองศูนย์เก้า นะครับ หรือ สองพัน จริงๆมันต้องเป็นตัวเลข สองแสน สองแสนเก้าพัน ตำแหน่งนะครับ หรือว่า สองศูนย์เก้า เค นะครับ ถ้าออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยจะเป็นบวกกับ USD นะ แต่ถ้าต่างไปก็คือว่ามันสูงกว่าคาด สูงกว่าคาดก็มองเป็นลบ นะครับ เรามาแปลความหมายนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเราเทรด XAU เทียบกับ USD นะครับ ถ้าตัวเลขมันเป็นบวกกับ USD นะครับ มันจะเป็นลบกับ XAU นะครับ ในกรณีที่ เป็นลบกับ USD บ้าง มันก็จะเป็นบวกกับ XAU นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวตัวเลขออกจาก ตัวเลขออกนะ มันจะตอบได้ชัดกว่านี้ แต่ถ้าตัวเลขยังไม่ออกก็ต้องใช้เทคนิคดูก่อน นะครับบาง คนสามารถที่จะดูเข้าถึงข้อมูลของการวิเคราะห์ ตัวเลข CPI ได้ก็ลองดูแล้วกันนะฮะก็นักวิเคราะห์รายใหญ่ๆเนี่ยที่เขามืออาชีพเนี่ยเขาน่าจะ พอจะคาดการณ์พวกนี้ได้นะ แต่ถ้าดูส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมดูตามเกมของ ของ Forex Factory เนี่ยนะครับ เราก็จะอ้างอิงจากตัวเลขพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ตัวเลข CPI รายปีนะครับ CPI รายเดือนเนี่ยเขาคาดการณ์ว่า ดูแล้วเนี่ยมันจะดี มันจะสูงขึ้นใช่ไหมเมื่อเทียบกับครั้งก่อนหน้า อันนี้อันนี้เป็น previous ใช่ไหมครับ ครั้งก่อนหน้า นะเขาคาดการณ์แบบนี้ นะครับ ทีนี้ตัวเลขจริงมันเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าตัวเลขจริงออกมานะครับ สูงกว่าคาดการณ์เนี่ย อันนี้เราค่อยมองว่า มันจะเป็นบวกกับ USD นะครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่าคาดก็เหมือนต้นคลิปเลยนะฮะ วิธีการแปลประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวเลขพวกนี้มันก็ไม่ชัวร์นะ นะครับ ความหมายก็คือว่าเวลามันจะชัวร์ก็คือตอนตัวเลขออกแล้ว นะ ถ้าเราไม่มีนะ เรา action ตอนที่ตัวเลขออกก็ยังพอทัน นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีทักษะในการดูกราฟเทคนิคที่หนึ่งนะ เราก็ใช้ confirm กันและกันนะ นะครับ ก่อนที่ตัวเลขพวกนี้จะออกเนี่ยผมพาไปดูกราฟล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราดู คริปโตด้วยนะครับวันนี้คริปโต เดี๋ยวเราดู Ethereum นิดหนึ่งนะ เมื่อคืนขึ้นมาแรงนะ นะครับ เมื่อคืนเรามองว่ามันจะขึ้นมานะครับ ชุดที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าดูด้วยสายตา มันเป็นการ ยก high ย่อแล้วก็ นะครับ แล้วก็ new high ใช่ไหม อ่าถ้าเราดูเฉพาะรอบตรงนี้นะครับ ก่อนหน้าเขาย่อลงมา มียก high ยก low เนี่ยเนี่ยถ้าเราตีเส้น speed line กดไว้ นะเขามีการยก high ยก low เนี่ยพอผ่านแนว โซนสำคัญเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปเลย นะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ที่วิ่งไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อมาได้สัดส่วนไหนนะครับ มันการที่จะย่อมันควรไปติดแนวสำคัญก่อนนะ คือถ้าดูอาการเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะยังขึ้นไปทางนี้นะ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่าถ้าดูในภาพรองนะ มันมีการทำ low ตรงนี้ไว้ นับหนึ่ง นับสองนะ สามนะ นะครับ ถ้า ถ้าเป็นชุดนี้ เราจะดูว่า ถ้าเป็นชุดเล็กๆตรงนี้นะครับ มันติดโซนสำคัญหรือยัง ก็ไปติด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มีโอกาสถอยลงมาได้เหมือนกันนะ แต่เวลา เวลาเขาถอยลงมาเนี่ย นะฮะ นะครับ เราวัด high up low สังเกตว่าผมใช้ตรงนี้นะ low นะครับ เวลาเราวัดย่อเนี่ย สัดส่วนสำคัญก็จะมีประมาณที่เลเวลสำคัญนะ หาดูออกไหมนะครับ Fibo ศูนย์นะครับ เวลาเรามองย่อมาเนี่ยนะครับ ก็จะดูที่ สามแปดสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหก หกเอ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ concept ก็คือถ้าเขาเป็นการย่อนะ ก็ไม่ควรลงมาซ้อนหัวนี้นะ สองสามหกศูนย์ประมาณนะครับ ก็ยังสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นย่อเพื่อขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเขียนเป็นกราฟิกไปเลยนะถ้าถ้าเป็นตรงนี้นะครับ สันนิษฐานว่ามีโอกาสจะเป็นการ sideway down นะคาดหวังแค่ย่อนะนะครับ ใช่ย่อหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการย่อใส่เครื่องหมายคำถามไว้นะครับ ลักษณะของการย่อเนี่ยมันจะไม่ลงมาซ้อนหัวที่ขึ้นไปนะ หัวที่ขึ้นไปแบบนี้หนึ่ง สองนะสาม extension นะครับถ้ามันย่อคือสี่นะครับ แต่ถ้าเป็นสี่เสร็จเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อนะ เดี๋ยวเขาจะจะยก high ยก low กลับนะ ทีนี้ลักษณะของการยก high ยก low กลับเนี่ยในเคสที่แย่ที่สุดก็คือว่ากรณีที่ย่อลึก มันก็จะพอขึ้นได้สัดส่วนประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ย่อมาซ้อนหัวนี้เลยนะ แล้วก็ยังไม่ทำ low ใหม่ ก็มีโอกาสจะเด้งกลับทางนี้ต่อได้ถ้ามันขึ้นต่อแนวที่เป็นไปได้นะครับ มันจะไปทางขึ้นห้านะ ที พี ห้า นะครับ ถ้าเป็นขึ้นห้านะครับ โอกาสที่จะขึ้นไปก็คือส่วนพวกนี้นะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง นะ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ ที พี อ่า หายห้านะ ทิศทางประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มันเรามองว่าย่อหรือเปล่านะ ผมเขียนไฟโบซ้อนสองชุดไว้เราแยก เราให้มันตำแหน่งของไฟโบมันแยกกันหน่อยนึงนะครับ หรือว่าถ้ากลัวว่ามันซ้อนกัน เราก็เขียนเป็นตัวเลขไปเลยนะถ้าคร่าวๆผมจะเอาชุดที่เป็นอนาคตกว่าเนี่ยออกก่อนนะครับเวลามันขึ้นนะครับ เมื่อกี้ถ้าเขาขึ้นไปสัดส่วนนั้นจริงๆ ตัวเลขเป็นไปได้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อนนะ สอง หก แปดห้า นะครับไกลกว่านั้นมี สองเจ็ดห้าศูนย์นะครับจริงๆมันเป็นหกศูนย์ แต่เราเขียนเป็นตัวเลข กลมๆไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่าอันนี้เป็น Ethereum นะครับสันนิษฐานว่า มันน่าจะยังเป็นการย่อนะ E T H นะครับ Time Frame เอช สี่ นะครับทีนี้เดี๋ยวถ้าลงมา เรา buy นะ นะครับ buy stop loss ที่ไหนนะครับ stop loss ต่ำกว่า low นี่ยอมนะ อ่า stop loss ที่นี่นะ นะครับ stop loss ที่หนึ่ง แต่ว่าบอกว่ารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นอ่ะ stop loss ที่สองอยู่นี่ นะครับกลยุทธ์ สำหรับตัว Ethereum นะ อ่าถ้ายาวกว่าก็คือย่อ buy นะ นะครับ หรือ สำหรับคนที่ติด sell ก็ย่อปรับพอร์ตนะ นะครับคาดว่ามันจะย่อเพื่อจะขึ้นต่อนะ อันนี้เป็น Ethereum นะครับ Time Frame สี่ชั่วโมง นะครับทีนี้เราอีกตัวหนึ่งนะครับไปดู บี ซี นิดหนึ่งนะ บี ซี ก็แนวโน้มมันก็ทิศทางขึ้นแหละแต่ว่าทรงมันสู้ Ethereum ไม่ได้นะ อ่า Ethereum เขา new high ไปแล้วแต่ว่า บี ซี มัน ขึ้นขึ้นย่อๆอยู่นะนะครับแต่ว่าก็แนวโน้มมันไปทิศทางเดียวกัน นะครับขึ้นไปแล้วนะครับมีขึ้นมีย่อมีขึ้นเนี่ยสังเกตว่าถ้าดูแนวโน้มนะ Ethereum มันเอ่อมันเป็นเทรนนะแต่ว่า บี ซี เนี่ยนะ มันจะมีการยก high ยก low ยก high ใช่ไหมแล้วก็ถอยลึกเนี่ย มันจะมีการซ้อนของเทรนอันเนี้ยเคสนี้เราเรียกว่า sideway นะ นะครับมันมันขึ้นก็จริงแต่ว่ามันขึ้นแบบไม่ไม่มีแรง นะครับพอขึ้นเสร็จก็มีคนขาย นะครับเวลาเราเทรดพวกนี้เราก็ควรต่อราคานิดหนึ่งนะ อ่าเพราะว่าบางทีเห็นเขาวิ่งชันๆไปใช่ไหมสุดท้ายก็ถอยลึกๆเห็นไหม เห็นไหมแบบนี้ถอยลึกๆเนี่ย แล้วมันมีการซ้อนของเทรนเนี่ยตีเส้นนอนเนี่ยพันไปพันมาขึ้นย่อขึ้นย่อเห็นไหม คืออันเนี้ยเป็นอ่ามันขึ้นก็จริงแต่ว่ามันขึ้นแบบไม่มีแรงนะครับอันนี้อ่านอ่านโดยพฤติกรรมนะครับ อ่าถ้าใครถือต้นทุน buy ดีๆนะสำหรับตัว บี ที ซี นะครับก็ยังพอจะถือมาทางนี้ได้นะแต่ว่าก็ต้องทนเขาย่อนิดหนึ่งนะครับอันนี้ส่วนของ บี ซี นะ ถัดมา XAU บ้างนะครับ XAU นะครับ ก็มันย่อๆนะนะครับ ออกข้างไปเดี๋ยวดูภาพโตกว่านั้นหน่อยครับ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นขาขึ้นรอบใหญ่มา หลังจากนั้นก็เป็น sideway down ลงมานะ หลังจากนั้นก็มีการยก high sideway down ย่อลงมา ก็ยังไม่ทำ low ใหม่ ก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งมาอยู่นะครับสำหรับคนที่ buy ไปเมื่อคืนนะของคุณสมาชิกถามผมมาเมื่อคืนชื่ออะไรนะ เนี่ยที่ buy ไปเมื่อคืน ของคุณไอเดียนะถ้า buy ไปเมื่อคืนเนี่ยเหตุผลที่ให้ buy โซนนั้นเพราะว่าแนวที่มีโอกาสย่อถึงเนี่ยมันแบบนี้ พอดีนะ คือผมเจอบ่อยมากว่ามันจะมาแตะอยู่โซนเนี้ยที่ level Fibo แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ถ้าดู pattern นะ คือถ้าผมมองไม่ผิดนะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นศูนย์ low นะนี่เป็น high แรกนะครับนะครับ แล้วก็เป็น sideway down ลงมาแต่ตัว sideway down เป็น A B C นะนะครับ ถ้ายังไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ ก็มีโอกาสจะเด้งกลับนะครับ high ย่อ A B C นะครับ อันนี้ก็จะทำเป็น low นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้ายังไม่ทำ low ต่ำกว่า สองหนึ่ง เนี่ย ก็ยังมีโอกาสจะเด้งสั้นๆนะลักษณะของการเด้งเนี่ยก็ควรจะย่อแล้วก็ไม่ทำ low ใหม่ แล้วก็ขึ้นใหม่ แล้วก็ย่อแบบนี้นะครับ อาจจะขึ้นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญนะ มันอาจจะแกว่งแกว่งรอข่าวไปก่อนนะนะครับ ตอน พอมันแกว่งแกว่งรอข่าวไปตอนภาคค่ำอ่ะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเขียนตัวนี้เพิ่มใหม่ทีนะครับ ลักษณะของการที่เวลามันจะขึ้นไปนะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นเทรนมีโอกาสจะถอยแบบนี้อ่าแล้วก็ย่อๆอ่าแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ในเคสที่อ่าเขาขึ้นเป็นสัดส่วนขยายนะ มันจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอ่านะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาส่วนนี้นะครับ ก็สันนิษฐานว่าไอ้ที่จะขึ้นไปก็อาจจะมองเป็นการเด้งนะนะครับสำหรับคนที่บายไปเมื่อคืนใช่ไหมสองสองสองนะ stop loss ที่ไหนอ่ะต่ำกว่านี้หนึ่งห้านะนะครับสองสองนะครับ แล้วก็ ที พี ที่ไหนครับที่นี่พวกนี้อ่า ที พี หนึ่ง ที พี สองนะครับ ฝั่งนี้คือแนวต้านนะ นี่ส่วนนี่พวกนี้คือโซนต้านนะครับ มันอาจจะยังผ่านยากอยู่ นะครับ ก็เอา ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามองมุมมองเปลี่ยนผม อัปเดตทีแล้วกันนะนะครับ ให้เห็นสะท้อนภาคบ่ายไปก่อนก็จะดีครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวประเมินทีว่า pattern ภาคบ่ายน่าจะเป็นอะไรได้นะ อันนี้เป็น XAU ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อ่า sentiment มันจะเทรดยากๆอยู่ สองสามวันแล้วนะนะครับ เนื่องจากว่าอีเวนต์มันน้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้มันจะมีตัวเลขแดง พอตัวเลขแดงเนี่ย ผมคิดว่ามันจะ impact แหละ มันจะต้อง เลือกทางกันวันนี้แหละนะครับ ไอเดีย XAU ภาคกลางวัน สวัสดีครับ